พวกมึงทุกคนต้องตาย ยกเว้นไอ้เทียน กูจะเก็บมันไว้ จนกว่าจะเจออีลี่ แล้วกูจะฆ่ามันต่อหน้าแม่ของมัน
อาจารย์
ทุกคนมา
ไปเจ้าค่ะแม่
เฮ้ย
ไปทุกคนหนีกันก่อนแล้ว
ไม่แม่
ไปเจ้าค่ะ
แม่
ไปเร็ว
ไปเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าค่ะ
อย่าลุก จานเป็นยังไงเจ้าค่ะ ยังไงเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะไหวไหมเทียน ไหวไหมคุณเทียนคุณยาง
ไปเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาแล้ว ไม่มีเวลาแล้ว บัวหลบไปก่อน ไป อาลี่อาหยางพาทุกคนออกไปด้านหลังก่อนไปเร็ว
ได้
ไปอาเทียน เร็วอาเทียน
จะรีบไปไหน พี่ใหญ่
ย้อนชมความสนุกและความเข้มข้นนี้ได้ทางวันดี คุณชายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว